ค่ะ สวัสดีช่วงเช้าๆในเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พี่เพ็ญเพิ่งมาจากขายของที่เมืองก็มาถึงบ้านก็ต้องรีบเก็บเชอรี่ขายเลย เพราะว่ามันดกมากเลย ดูเฉพาะที่มันร่วงอยู่ที่พื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย เพราะว่าพี่เพ็ญเก็บไม่ทันมัวแต่ไปขายของเนาะ เนี่ยค่ะ เชอรี่ไทยมันเป็นไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์นะคะ ขายให้เด็กๆ ผู้ใหญ่ก็ชอบซื้อทานค่ะ ถุงละสิบบาท เก็บสดๆจากต้นเลยเนี่ย พี่เพ็ญเก็บดูเดี๋ยวมีแต่ลูกอวบๆนะคะ ดูลูกใหญ่มากแล้วเราทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมียามีอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทานอย่างปลอดภัยเป็นผลไม้อีกอันหนึ่งที่แนะนำนะคะ เพราะว่าประโยชน์เขาเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันทำให้กระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวย ถ้าใครแห้งๆมานี่พี่เพ็ญแนะนำเลยเพราะว่าพี่เขยพี่เพ็ญเคยมาเด็ดกินก็บอกโอ้โหหายแห้งเลยเขาอะเนี่ยค่ะ พี่เพ็ญจะเก็บจากสวนตรงนี้แหละค่ะ นี้เก็บไปได้สักพักดูความดกของเขานะคะเนี่ยเยอะแยะเลย มันอยู่ที่เราจะขยันเก็บไหมแค่นั้นแหละค่ะ แล้วลูกเขาจะใหญ่ๆด้วยค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่ลูกจะใหญ่มากเลย สังเกตดูเยอะไปหมดเลย พี่เพ็ญเก็บไปแถบเดียวได้สองถุงหิ้วแล้วฮะ ก็ไปขายหน้าบ้าน ไม่ได้ไปขายไกลที่ไหนนะ ขายหน้าบ้านพี่เพ็ญนี่เองเพราะว่าหน้าบ้านพี่เพ็ญนี้มันจะอยู่ติดถนนใหญ่เลย ก็มาไม่ทันวันนี้มาไม่ทันเด็กๆเลิกเรียนก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะพาไปดูตรงที่พี่เพ็ญขายนะคะ ใกล้ๆกันตรงนี้นี่แหละ นี่ได้ครึ่งถุงแล้ว เดี๋ยวไปดูนิดนึง ต้นก็จะไม่ใหญ่ แต่พี่เพ็ญตอนกิ่งขายนะคะ กิ่งพันกิ่งละหนึ่งร้อยบาท ปลูกปีนี้ได้กินเลยค่ะ เพราะเขาจะเป็นไม้ที่เร็วมากเลย เห็นความดกของเขาไหมคะมองไปตรงไหนก็จะมีแต่สีแดง เดี๋ยวเป็นพาไปดูที่เป็นขายแล้วกัน ตั้งขายหน้าบ้าน แต่ตอนนี้เด็กๆเขาไปโรงเรียนหมดแล้วค่ะ ก็เลยจะยากหน่อยนิดนึง ก็รอตอนเย็นอีกทีหนึ่ง แป๊บเดียวก็คงหมด เพราะเด็กๆเขาจะชอบทานเนี่ย พี่เวนก็จะมาตั้งขายตรงนี้แล้วค่ะ หน้าบ้านเดินมาประมาณยี่สิบเมตร แล้วก็มีรถหาเห็ดหาอะไรขับผ่าน โอ้วันนี้แมงปอเยอะมากเลย นะค่ะน่าทานมากๆเลย เห็นไหมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สดๆจากต้นเลย เดี๋ยวไปให้ดูสิบบาทของพี่เพนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูพริกผงก่อนว่ามีไหมเดี๋ยวเพนทำน้ำจิ้มให้เนี่ยค่ะ สิบบาทสดๆจากสวนเลยเยอะขนาดไหนก็แวะมาได้ นี่คือวันนี้มันเป็นวันจันทร์เนาะ ถ้าพี่เพนเก็บไว้เอาไปขายถึงวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะฉ่ำเกินนะคะ ต้องขายให้หมดก่อนเดี๋ยวตั้งขายตรงนี้วันนี้น่าจะได้ประมาณสองร้อยบาทอันเน่เห็นไหมได้ค่ากับข้าวได้ค่าเนื้อหมูแล้ว <laughs> สดๆเลยค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขายเชอรี่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนจ้า